ฝันร้ายที่มีมาอย่างยาวนาน ตอนนี้ได้จบลงแล้ว เป็นอะไรไปเหรอเซเรนิตี้
หนูนอนไม่หลับ พอหลับตาปุ๊บก็มีปีศาจตัวดำๆโผล่เข้ามาเลย พวกวีนัสเขาเล่าเรื่องน่ากลัวให้หนูฟังว่า ภายในกระจกนั้นมีปีศาจตัวดำน่ากลัวอาศัยอยู่ แล้วมันก็จะจับเด็กขี้แงกินด้วยล่ะ เรื่องจริงเหรอ
เซเรนิตี้ พวกเราทุกคนนั้นมีดวงดาวประจำตัวอยู่
ดวงดาวเหรอ
แสงสว่างกับความมืดนั้นมักจะอยู่คู่กัน หากหวาดกลัวความมืดเพียงน้อยนิดจนหลั่งน้ำตา ความมืดก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็เล่นงานเรา จากนั้นแสงสว่างก็จะถูกกลืนหายไป เซเรนิตี้ เพื่อก้าวข้ามความมืดและพลังที่มืดมิด ลูกจะต้องทำให้ดวงดาวในตัวของลูกส่องสว่างอยู่ตลอดเวลาให้ได้ และนั่นก็คือหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของลูกนะ